โอ้แล้วครับ สวัสดีครับ อยู่กับ Sent Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับพี่บาสครับ นะครับ วันนี้ก็จะมาสร้างบ้านกันนะครับ พี่บาสสร้างอะไรดี
ยังไม่รู้เลย สร้างกับดักดีกว่านะ
พี่บาสสร้างไปก่อนเลย พี่สร้างด้วย เดี๋ยวคัดไปก่อนที่ คัดไปตอนที่ทุกคนสร้างเสร็จกันเลยนะครับ
เอาละครับ <coughs> แล้วก็มากันต่อนะครับ พี่บาสเขาก็ทำการกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็อยู่คนเดียวนะครับ <coughs> สร้างคนเดียวนะครับ นี่ก็คือผมสร้าง แล้วผมก็เลี้ยงหมานะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นนะครับ แต่ผมทำยาวมากเป็นชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ นี่คือบ้านผมนะครับ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย อยากให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ นี่ครับรีบร้อนแบบหัวร้อนมากแบบยังไม่เสร็จเลยครับ แต่ยังไงถ้าเกิดใครอยากให้มี อี พี สองนะครับ คอมเมนต์ครับ คอมเมนต์ เราจะทำให้คุณเลยนะครับผม อ่านะครับ อ่า ดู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 อ่านะครับ แล้วก็จะไปบู๊กัน บุกซอมบี้ ซอมบี้ เปิดยังหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ นี่นะ เปิดเลยซอมบี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด เปิด เปิดมุมเท่ๆหน่อย เฮ้ย มุมนี้ดีไหมระบบนี้ดิอ่ะมุมนี้ดีกว่านะ ผมก็ใช้ skin เดดพูล ฆ่ามันไป ฆ่า creeper ไป creeper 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 เหรอ เฮ้ย มุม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  นะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย skin เท่ไหม